American Serial Killer ที่ได้ฉายาว่า The Choke-and-Stroke Killer Samuel Little สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Storytelling Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของอเมริกามาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะ ก่อนจะไปฟัง ยังไงก็ขอฝากให้ท่านผู้ชม ช่วยร่วมกด subscribe ให้ถึง 1,000 แรกกันด้วยนะคะ มันจะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Samuel Little Samuel Little เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันที่ได้สารภาพว่าเขาได้ลงมือสังหารผู้หญิงกว่า 93 คนในระหว่างปี 1970 ถึงปี 2005 ต่อมาในปี 2014 เขาก็ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานคดีฆาตกรรมเหยื่อ 3 รายที่เป็นพี่น้องกันในปี 2018 พร้อมทั้งยังลงมือฆาตกรรมเหยื่ออีกหลายสิบราย และในปี 2019 FBI ได้ยืนยันว่าลิตเติ้ลมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรมที่เขาได้รับสารภาพอย่างน้อยถึง 60 คดีด้วยกัน จากคดีทั้งหมด 93 คดี และนี่ถือว่าเป็นจำนวนเหยื่อที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ซามูเอล ลิตเติ้ลหรือเราจะเรียกเขาได้อีกชื่อหนึ่งว่าซามูเอล แม็กโดเวล เขาเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1940 ในเมืองเรโน รัฐจอร์เจีย แม่ของเขามีชื่อว่าเบสซี่เมย์ ลิตเติ้ล เธอทำอาชีพเป็นโสเภณี เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเธออาจจะให้กำเนิดเขาในขณะที่เธอถูกคุมขังอยู่ในคุก จากที่ตำรวจได้ทำการค้นหาข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ในปีที่ลิตเติ้ลเกิด ในข้อมูลได้ระบุว่าเบสซี่เมย์แม่ของเขาได้ทำงานเป็นคนรับใช้ และชื่อพ่อของเขาก็ได้ปรากฏอยู่ในทะเบียนราษฎร์ด้วย พ่อของเขามีชื่อว่าพอล แม็กโดเวล อายุ 19 ปี หลังจากที่เขาเกิดได้ไม่นาน ครอบครัวของเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองลอเรน รัฐโอไฮโอ ส่วนใหญ่เขาจะได้รับการเลี้ยงดูจากคุณยายของเขาซะมากกว่า ลิตเติ้ลเขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้นฮอลทอน ของสะสมของเขาในขณะนั้น คือนิตยสารที่เกี่ยวกับอาชญากรรม โดยเนื้อหาในนิตยสารจะบรรยายถึงความทรมานของเหยื่อในคดีนั้นๆ ในปี 1956 หลังจากที่เขาได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานข้อหาบุกรุกและขโมยทรัพย์สินในเมืองโอมาฮา รัฐเนเบรสกา ลิตเติ้ลก็ได้ถูกคุมตัวไปยังสถานพินิจ หลังจากถูกปล่อยตัว เขาจึงได้ย้ายไปอยู่กับแม่ของเขาที่ฟลอริดา ในช่วงปี 1960 เขาก็ยังได้เข้าทำงานเป็นคนงานในสุสานและเป็นผู้ดูแลรถพยาบาล ในปี 1961 ลิตเทิลถูกตัดสินจำคุก 3 ปี ในข้อหาบุกรุกเข้าไปขโมยของในร้านเฟอร์นิเจอร์ ในเมืองโลเรน เขาได้รับการปล่อยตัวในปี 1964 ต่อมาในปี 1975 เขาก็ถูกจับกุม 26 ครั้งใน 11 รัฐ ในข้อหาการก่ออาชญากรรม เช่น ลักขโมย ทำร้ายร่างกาย พยายามข่มขืน ฉ้อโกง และทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปี 1982 ลิตเทิลถูกจับในเมืองปาสคาสกูลา รัฐมิสซิสซิปปี และเขาได้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเมลินดา โรส ราพี วัย 22 ปี เธอได้หายตัวไปในเดือนกันยายนของปีนั้น แต่คณะลูกขุนก็ได้ตัดสินใจที่จะยกฟ้องเขา เพราะคดีนี้มันมีหลักฐานที่ไม่เพียงพอ หลังจากการตัดสินคดี ลิตเทิลก็ได้ข้ามไปยังรัฐฟลอริดา และในระหว่างนั้นเขาก็ได้ลงมือสังหารเหยื่ออีกราย เหยื่อรายนี้มีชื่อว่าแพทริเซีย แอนเมาส์วัย 26 ปี ศพของเธอถูกพบในเดือนกันยายนปี 1982 พยานในคดีได้ให้การในชั้นศาลว่าลิตเทิลได้อยู่กับแพทริเซียในคืนก่อนที่เธอจะหายตัวไป และนี่อาจจะเป็นโชคดีของเขาอีกครั้งก็ได้ เนื่องจากหลักฐานที่ชี้ตัวว่าลิตเทิลเป็นฆาตกร มันไม่ชัดเจนมากนัก เขาจึงพ้นผิดอีกครั้งในเดือนมกราคมปี 1984 และเขาก็ได้ย้ายที่อยู่อีกครั้งไปยังแคลิฟอร์เนีย เขาพักอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับซานดิเอโก และในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้น เขาก็ถูกจับกุมในข้อหาลักพาตัว ทำร้ายร่างกาย และรัดคอลอรี่บาลอส วัย 22 ปี แต่ถือว่าโชคยังเข้าข้างเธอ เธอสามารถรอดชีวิตมาได้ และในอีก1เดือนต่อมา ตำรวจได้พบว่าเขากำลังจะทำการข่มขืนเหยื่อรายหนึ่ง เธอหมดสติเนื่องจากถูกทำร้ายร่างกาย และเขาได้ทำการรัดคอเธอในตำแหน่งเดียวกันกับที่เขารัดคอลอรี่บาลอส หลังจากที่เขาได้พยายามที่จะฆ่าเหยื่อรายนี้เอง เขาจึงได้รับโทษจำคุก 2 ปีครึ่งจากความผิดทั้งสองคดีที่ได้ลงมือ เมื่อลิตเทิลได้รับการปล่อยตัวอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1987 เขาก็ได้ย้ายไปที่ลอสแองเจลิสทันที และยังคงก่อคดีฆาตกรรมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกอย่างน้อย 10 คดี ลิตเทิลถูกจับกุมอีกครั้งเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2012 ที่สถานสงเคราะห์คนไร้บ้านในหลุยส์วิลล์ รัฐเคนตักกี้ ตำรวจได้ทำการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังแคลิฟอร์เนีย เพื่อให้เขาได้รับโทษในข้อหาค้ายาเสพติด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจ DNA ของลิตเทิลเพื่อระบุว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมลินดา อัลฟอร์ด เธอเสียชีวิตในวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 1987 กัวดาลูป ดูอาเต อโปดากา เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 1987 และออร์เด เนลสัน อวาเรส เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1989 เหยื่อทั้ง 3 รายถูกสังหาร และถูกพบบนถนนในลอสแองเจลิส ลิตเทิลเขาถูกส่งตัวข้ามแดนไปยังลอสแองเจลิส พร้อมทั้งถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2013 อีกไม่กี่เดือนต่อมา ตำรวจได้สืบสวนถึงคดีฆาตกรรมอีกหลายสิบคดี ที่คาดว่าลิตเทิลน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คดีได้เกิดขึ้นในช่วงปี 1980 และคดีฆาตกรรมของเมลินดาโรสลาพีก็ได้ถูกกลับมาสืบสวนอีกครั้ง โดยรวมแล้วลิตเทิลถูกระบุว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมผู้หญิงทั้งหมด 93 คดีที่เกิดขึ้นในหลายรัฐของอเมริกา ในเดือนกันยายนปี 2014 ได้มีการพิจารณาคดีของอันฟอร์ด เนลสัน และอพอร์คา ทนายของเหยื่อได้ยื่นฟ้องร้องและนำเสนอหลักฐาน DNA รวมถึงคำให้การของพยานที่ถูกผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายในคดีต่างๆ ตลอดการก่อคดีของเขา เมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2014 ลิตเทิลได้ถูกตัดสินว่ามีความผิด และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา ในวันที่ตัดสินคดี ลิตเทิลเขาก็ยังคงยืนกรานในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาได้รับโทษจำคุกที่เรือนจำรัฐแคลิฟอร์เนีย ลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ ลิตเทิลเขาเคยมีแฟนสาวที่คบหากันมานาน เธอมีชื่อว่าโอเลเลียจีน ดอร์ซี่ ทั้งคู่เคยได้ร่วมมือกันขโมยของอยู่นานหลายปี และเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 1971 เขาก็ถูกจับได้ในคลีฟแลนด์ พร้อมกับแฟนสาวของเขาอีกคน เธอมีชื่อว่าลูซี่ มาเดโล และในเวลาต่อมาไม่นาน พวกเขาก็ได้ถูกตั้งข้อหาว่าทำการปล้นปั๊มน้ำมัน ขณะที่อยู่ในคุก ลูซี่ มาเดโล เธอได้เล่าให้ดอร์ซี่เพื่อนร่วมห้องขังของเธอฟังว่า เธอจะไปเป็นพยานในชั้นศาลเพื่อให้การปรักปรำลิตเทิลในคดีโจรกรรมที่ผ่านมา ในปี 1972 เมื่อได้เข้าสู่การพิจารณาคดี ลูซี่ มาเดโล เธอก็ได้ขึ้นให้การเป็นพยานในการปรักปรำลิตเทิลจริงๆ แต่ทนายของฝั่งลิตเทิลก็สามารถโต้แย้งคำให้การของลูซี่ได้ เนื่องจากได้รับความช่วยเหลือจากดอร์ซี่เพื่อนร่วมห้องขังของเธอเอง ดอร์ซี่ได้บอกกับฝั่งลิตเทิลว่าลูซี่จะให้การปรักปรำเขา และในที่สุดลิตเทิลก็ไม่มีความผิดในคดีนี้ ดอร์ซี่และลิตเทิลได้คบหาเป็นแฟนกันจนกระทั่งเธอเสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติ เนื่องจากเลือดออกในสมองในลอสแองเจลิสปี 1988 และเธอก็ได้มีอายุมากกว่าลิตเติ้ลถึง 27 ปี ลิตเติ้ลเขาได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2020 ที่โรงพยาบาลในเขตลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ แม้ว่าแหล่งข้อมูลของกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลในรัฐแคลิฟอร์เนียจะระบุว่าไม่มีสาเหตุของการตาย แต่ลิตเติ้ลเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และภาวะสุขภาพอื่นๆอีกด้วย สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถไปดูมินิซีรีส์โทรทัศน์ สารคดีอเมริกันที่มีชื่อว่า Confronting a Serial Killer กำกับและอำนวยการแสดงโดยโจ แบงลิงเกอร์ เนื้อหาในเรื่องจะแสดงให้เห็นถึงการสืบสวนของจิลลี่ ลอเรน มินิซีรีส์ประกอบไปด้วย 5 ตอน และได้ออกอากาศตอนแรกในวันที่ 18 เมษายน ปี 2021 ทางช่อง Starz สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถพูดคุยออกความคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ขอฝากช่องเล็กๆของเราไว้พิจารณาฟังยามว่างกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้คำแนะนำก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมวิธีการเล่า หรือข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พวกเรา Storytelling Cat ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ